ปาเจโร่สปอร์ตเป็นรถนอนนะครับ ตัวนี้นะครับผมก็ซื้อ แบตเตอรี่นะครับผมใส่ไว้ในนี้นะครับ ตัวนี้แบตเตอรี่ประมาณร้อย ร้อยแอมป์นะครับแล้วก็แผงตัวนี้นะครับผมจะชาร์จได้ทั้งไฟฟ้าและก็โซลาร์เซลล์ นะครับเก็บพลังงานไว้นะครับก็สามารถที่จะนอนเปิดพัดลม เล็กนี่ฮะสองตัวเปิดได้ทั้งคืนดูทีวีได้สบายนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่าในรถเรานะครับไม่ต้องไปเจาะไปอะไรนะฮะเราก็สามารถที่จะปรับเบาะนะครับของปาเจโร่ที่สามารถปรับง่ายมากนะครับ ทำเป็นที่นอนได้สบายเลยนะครับ ซึ่งวัดจาก ผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านอนได้สบายคือวัดจากตรงนี้นะครับ ไปถึงข้างหน้านะครับประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบเซนติเมตรนะครับซึ่งเมื่อผมปรับอย่างนี้ผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าผมนอน เหยียดขาได้สบายเลยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะครับไม่ต้องไปเจาะไปอะไรเราก็สามารถที่จะไปแคมปิ้งแล้วก็นอนในรถได้สบายมากครับ